สวัสดีค่ะท่านผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้เอาภาพสวยๆของธรรมชาติมาฝากนะคะ สวัสดีญาติธรรมทั้งหลายนะคะ ท่านผู้เจริญทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ที่ดาอัดไปเมื่อกี้ก็เป็นต้นเชอรี่ที่บ้านเมื่อคลิปที่แล้วเอามาเอามาฝากว่าดอกเขาสวยมาก ตอนนี้เขาก็เริ่ม ผลิดอกแล้วแล้วก็ออกใบต่อไปก็จะเป็นออกเป็นลูกใช่ไหมคะดาก็จะเอา พัฒนาการของต้นไม้ที่นี่เอามาฝากนะคะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนเมษาใช่ไหมคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังนะคะ การ สวดการแบ่งปันการสวดพระคาถาเงินล้านนะคะ มันผ่านปีใหม่ไทยมาแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับฟังมีความสุขความเจริญ ทางด้านสุขภาพ กายสุขภาพใจนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังใช่ไหมคะวันนี้ดาก็จะเอาประสบการณ์ของการสวดพระคาถาเงินล้านมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะว่า สวดแล้ว รวยจริงไหมนะคะ สำหรับดานี่นะคะ ดาก็ มีความรู้สึกบอกว่า บอกไปหลายครั้งแล้วว่าดา เป็น อะไรที่เชื่อมั่นในพระคาถาเงินล้านมากค่ะว่าสิ่งที่ได้มาทุกๆวันนี้ก็คือรวม กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดานับถือนะคะช่วยให้ดาได้มีเงินมีทองไหลมานะคะจากการสวดพระคาถาเงินล้านส่วนหนึ่งแล้วก็จากการทำงานอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เราก็อดทนในการทำงานทำให้เรามีเงินทุกวันนี้นะคะถึงดาไม่ได้มีเยอะ อาจจะมีไม่เยอะเหมือนกับคนที่เขาแบบรวยอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการ สวดมนต์ใช่ไหมคะ คนที่มาสวดและยังไม่ได้นะคะก็อยากให้รับฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ในในสิ่งที่ดา ทำอยู่นะตอนนี้นะคะ ดาไม่ได้สวดเพื่อให้ เงินไหลเข้ามาเยอะๆนะคะแต่เราสวดเพื่อให้เรามีสติในการทำงานใช่ไหมคะถ้าเราทำงานอย่างมีสติไม่ว่าเราจะทำงานหน้าที่อะไรใช่ไหมคะแล้วเงินทองมันก็จะไหลมาเทมานะคะอย่าง เป็นเคล็ดลับง่ายๆวันนี้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน อย่างดาก็เคยให้วิธีการขอพรไปแล้วใช่ไหมคะในคลิปคลิปก่อนๆหน้านี้ที่คนที่ฟังก็เอาไปทำตามได้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ดาขอทุกวันนี้ดาก็คิดว่าดาได้นะคะ การขอหลังจากการสวด คาถาไหว้ปู่ชีวกแล้วใช่ไหมคะปู่ชีวกก็คือ บรมครูผู้ สอนวิชานวดนะคะ ดาก็จะขอ ปู่เสร็จใช่ไหมเมื่อสวด ไหว้ปู่ชีวกเสร็จดาก็จะขอพร สิ่งที่ดาขอนะคะ ดาก็จะขอว่า ขอให้ดานะคะ เจอลูกค้านวดวันเนี้ย ลูกค้าที่มาน่ะให้เขานวดง่ายๆนะคะ แล้วก็พอนวดเสร็จแล้วให้เขามีความสุขกายสบายใจ และก็มีความแบบ ถูกใจในการในการที่เรานวดใช่ไหมคะ แล้วก็นวดแบบ นวดยังไงก็ได้ค่ะ ขอให้เขาขอให้ที่เราไปจับเขาให้เราร่าง เราเอามือไปจับร่างกายเขานี่ขอให้เขามีความสุขในการถูกเรานวดเราจับใช่ไหมคะ แล้วพอเรานวดเสร็จแล้วก็ให้เขามีความสุขในการที่จะให้เงินเราใช่ไหมคะ เหมือนกับจาก จากแต่ก่อนที่ดาเปิดร้านใหม่ๆที่ดายังไม่ได้สวดมนต์ใช่ไหมคะ สวดพระคาถาเงินล้านใช่ไหมคะ ดาก็จะเจอลูกค้าแบบ เขาก็ดีนะคะ ลูกค้าที่มาที่บ้านนวดดีมาก เขาก็จะไม่แต่ส่วนใหญ่จะเน้นหนักมากใช่ไหมคะ ดาก็นั่งคิดนอนคิดว่าจะทำยังไงดีเราก็เลยไป คิดว่าเราต้องขออะไรสิ่งที่เราทำใช่ไหมดาก็บอกว่าขอให้ลูกค้าที่มานะคะ นวดง่ายๆ นวดเสร็จนะคะทำยังไงก็ได้และให้เขามีความสุขใช่ไหมคะลูกค้าที่มานะคะของ ของวันของเมื่อวานปกติเขาจะมาวันพฤหัส แต่ว่าวันพฤหัสมันเต็มใช่ไหมคะทุกวันนี้ร้านเต็มมากนะคะ คือแต่ถามว่าเต็มนี่กี่คนนะคะสี่ชั่วโมงดาก็ถือว่าเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆจากที่แบบอาทิตย์หนึ่งมีสองชั่วโมงใช่ไหมคะ พอแกจะเป็นคนตัวใหญ่ตัวอ้วนใช่ไหมคะลูกค้าคนนี้แล้วแกจะนวดสองชั่วโมงใช่ไหมคะ ดาก็จะบอกแกว่า เธอโอเคไหมเขาบอกว่า เธอนวดฉันได้ดีมากฉันไม่ต้องฉันไม่ได้ต้องการนวดหนักฉันต้องการแค่นวดให้มันสบายสบายเขานวดน้ำมันทั้งตัวนะคะเราเราก็พยายามที่จะไม่ใช้ตอนแรกเราว่าจะใช้ เราว่าจะใช้สั้น เราพูดว่าเราจะใช้ศอกให้เขาใช่ไหมเขาบอกว่าแค่มือก็พอแล้วเพราะว่าน้ำหนักที่เธอทำให้ฉันเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วเธอไม่ต้องลงศอกให้ฉันหรอกเพราะว่ามันหนักไปฉันก็ไม่มีความ ไม่มีความสบายในการถูกนวดใช่ไหมคะเขาบอกว่าเราก็ถือว่าเออเราเราเราก็ใช้มือ ใช้มือนวดเขาก็สบายเห็นไหมคะนี่คือการสิ่งที่ดาขอว่าดาขอให้ลูกค้านวดง่ายๆใช่ไหม พอปกติลูกค้าที่นี่ที่มาใช่ไหมคะเขาเป็นคนบ้านนอกพูดเลยค่ะว่าบ้านนอกเพราะดาอยู่บ้านนอกใช่ไหมคะเป็นคนต่างจังหวัด การที่จะให้ค่าขนมเราเนี่ยหนึ่งยูโรสองยูโรเนี่ยมันเยอะนะคะเพราะว่าเขาไปนั่งร้านกาแฟเขาให้ค่าเขาให้ทิป พนักงานทำงานแค่ยี่สิบเซนใช่ไหมคะยี่สิบเซนเนี่ย จากพัดเพราะว่าทำไมเราไปรู้เพราะว่าเราไปนั่งร้านกาแฟแล้วเราจะรู้ว่าว่าเขาให้ทิปเท่าไหร่ใช่ไหมทีนี้ลูกค้าที่มาทุกวันเนี่ยเขาจะให้ค่าเขาจะให้ค่าขนมดานะคะค่า ค่านวดหลังจากที่ดานวดเสร็จทีละห้ายูโรใช่ไหมคะห้ายูโรนี่เป็นอะไรที่ ภูมิใจมากเลยค่ะก็คือว่าแสดงว่าการขอพรและก็การสวดมนต์ของเรานี่ได้ผลใช่ไหมคะ นี่คือเป็นวิธีการที่ได้เงินได้เงินมาจากได้เงินมาจากการสวดมนต์เราคิดว่าการสวดมนต์นะคะทำให้ทำให้เรามีสมาธิในการทำงานใช่ไหมคะทีนี้อันนี้คือพูดเสร็จแล้วที่บ้านก็คือเดี๋ยวนี้ลูกค้าที่มาก็คือให้ค่าขนมหมดนะคะก็คือคนละสองยูโรคนละห้ายูโรเนี่ยมันเยอะนะคะเพื่อนๆคือคิดดูเปรียบเทียบกันนะคะว่าคนที่ไปนั่งร้านกาแฟได้ทิปแค่ยี่สิบเซนต์ห้าสิบเซนต์เนี่ยนะคะแต่เราทำงานนวดชั่วโมงนึงเราได้ทิปห้ายูโรมันถือว่าเป็นอะไรที่แบบประสบความสำเร็จในการสวดมนต์มากค่ะ อันนี้คือพูดถึงที่บ้านนะคะพอเราพูดไปถึงที่ทำงานของวันนี้วันไปทำงานเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้เราจะไปทำให้เขาวันพุธด้วยเราก็ถือว่าเราได้เงินเพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะนี่คือเป็นสิ่งที่ คิดว่าการทำงานนี่นะคะ ก็ทำให้เราได้เงินเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็ไปทำวันพุธด้วยแล้วก็ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมานะคะลูกค้าที่ร้านนะก็จะขอว่าวันนี้เราไปทำงานที่ร้านนี้นะคะแล้วก็ขอให้เราเจอลูกค้านวดง่ายๆแล้วก็ได้ทิปเยอะๆมันก็ได้จริงๆนะคะ ลูกค้านี่คนที่นวดง่ายๆนะคะ ก็ให้ทิปคนละยี่สิบบางทีบางตอนนี้ได้ทิปยี่สิบแล้วนะคะไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเพื่อนร่วมงานแล้วใช่ไหมคะได้ทิปยี่สิบบ้างได้ทิปห้ายูโรบ้างก็คือได้เกือบทุกคนอะไรเงี้ยและลูกค้าก็ไม่ได้นวดหนักคือนวดแบบสบายๆแล้วก็โอ้ยคิดในใจก็ขอบคุณพระคาถาเงินล้านนี่แหละค่ะที่ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะก็ถามว่าง่ายขึ้นไหมคะมัน มันมันคือเราก็คือใช้ เราก็คือทำ ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเหมือนเดิมใช่ไหมคะก็คือ ไปทำงานเหมือนเดิมอยู่บ้านก็ทำความสะอาดบ้านทะเลาะกับสามีเหมือนเดิมนะคะไม่ใช่ไม่ทะเลาะแต่พอเราแบบ ไปอยู่ในจุดที่ทำงานเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะสิ่งที่พระคาถาเงินล้านมอบให้ใช่ไหมคะก็ถามว่า แค่นี้มันแค่นี้มันเยอะไหมสำหรับดาดาถือว่าเยอะนะคะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะตอนนี้ไม่ไม่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าแจ็คพอตมันแตกไปแล้วเราก็เลยไม่ได้ซื้อมาประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วค่ะแต่เราก็ได้เงินเข้ามาอีกหลายๆทางใช่ไหมจากจากการทำงานอะไรเงี้ย จากการทำงานที่ที่ไม่น่าจะได้มันก็ได้ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคือ ปาฏิหาริย์ของการสวดพระคาถาเงินล้านที่ดาเอามาแบ่งปันนะคะวันนี้คลิปนี้ก็ไปเลยค่ะขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะมีความสุขนะคะกับการ ทำงานกับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะเมืองไทยก็อาจจะร้อนมากแต่เราก็ยังมีสติเนี่ยจงมีสติในการใช้ชีวิตนะคะบางทีอากาศมันร้อนเราก็ไม่ต้องไปเครียดตามอากาศนะคะเราทำตัวเองให้มัน เนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะธรรมะสวัสดีนะคะ